สวัสดีค่ะ ช่อง Anchana ที่ดินระยองนะคะ วันนี้เรามีสวนทุเรียนแปลงสวยนะคะ มาแนะนำแปลงนี้ทุเรียน 2 ปีกว่า เนื้อที่ทั้งหมด 15 ไร่นะคะ อยู่ที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง แปลงนี้เสนอขายอยู่ที่ไร่ละ 1,300,000 บาทนะคะ เจ้าของออกค่าใช้จ่ายในการโอนให้ทั้งหมดเลย
ทางซ้าย
จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะคะ สวยมากๆ เราได้พื้นที่ติดถนนลาดยางด้านหน้าที่ดินนะคะ ยาว 300 เมตร สร้างบ้านด้านหน้าหรือทำกิจการได้หลายอย่างเลยนะคะ หรือสำหรับท่านที่สนใจแบ่งแปลงนะคะ แบ่งเป็นแปลงเล็ก แปลงนี้ก็สามารถทำได้นะคะ หน้ากว้างติดถนนลาดยางยาว 300 เมตร เป็นทุเรียนที่ปลูกไว้เป็นต้นคู่นะคะจำนวนประมาณ 200 โคก การเดินทางก็สะดวกมากๆเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ห่างถนนเส้นบ้านบึงแกลง แค่ประมาณ 3 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ด้านหน้าแปลงพื้นที่นะคะ ด้านในแปลงพื้นที่ต้นสวยสมบูรณ์มาก ปลูกระยะห่างกำลังดีนะคะ สวยมากๆ การบริหารจัดการก็ดีเดินน้ำไว้เรียบร้อยสปริงเกอร์นะคะ อันนี้คือภายในสวน มีอาคารเก็บของอาคารที่พักหนึ่งที่นะคะ แล้วก็สระน้ำ น้ำดีเพียงพอที่จะใช้ตลอดทั้งปีเลยนะคะสำหรับท่านที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ ก็เดินทางสะดวกมากๆเลย จากมอเตอร์เวย์บางปะกงนะคะ เดินทางมาใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ ใกล้กรุงเทพมากๆเลยสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบทะเลนะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ห่างทะเลแหลมแม่พิมพ์นะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ ที่ดินแปลงสวยแปลงนี้เนื้อที่ 15 ไร่ สามารถโทรติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ เบอร์โทร 0991105495 นะคะ ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ